สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อแม่สาวม.5 ร่ำไห้สูญเสียลูกสาวไม่มีวันกลับผู้ว่าอุดรธานีสั่งเยียวยา เช้าวันนี้ 6 ธันวาคม 2563 นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานประชุมส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาและเยียวยาฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีชายคลั่งทำร้ายร่างกายและทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิต2รายบาดเจ็บ6รายเหตุเกิดเมื่อวานนี้รวม6จุดที่อุดรธานีโดยในเบื้องต้นยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีจะนำเงินเยียวยาไปมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 110,000 บาทหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีได้ลงไปเยียวยาฟื้นฟูจิตใจและนำเงินไปมอบให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนอกจากนี้จังหวัดอุดรธานีได้มีหนังสือสั่งการด่วนไปยังทุกอำเภอในจังหวัดอุดรธานีให้มีการเฝ้าระวังเหตุการณ์อาจจะเกิดซ้ำซ้อนและให้มีการเยียวยาจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีโดยเร่งด่วนพร้อมทั้งตั้งเฉพาะกิจออกตรวจสอบและตระเวนตามจุดสำคัญสำคัญตลอด 24 ชั่วโมงด้านจิตแพทย์ชี้แจงในที่ประชุมว่าเบื้องต้นผู้ก่อเหตุสามารถตอบคำถามได้ดีไม่ได้ให้การสับสนเมื่อสอบถามถึงสาเหตุที่ก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างให้การจำไม่ได้ตามที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีประวัติการรักษาทางด้านจิตเวชจากการค้นหาข้อมูลพบว่าตัวผู้ก่อเหตุไม่มีประวัติการรักษาในด้านจิตเวชเลยทั้งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นเมื่อคืนฟลุกไปถึงคำให้การในสำนวนตำรวจที่เขาอ้างว่ามีประวัติการรักษาที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อเช็คไปที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรซึ่งดูแลรักษาผู้ป่วยทางด้านจิตเวชก็ไม่พบข้อมูลในการรักษาตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ตัวผู้ก่อเหตุมีประวัติทางด้านจิตเวชหรือเปล่าแต่มีประวัติการใช้สารเสพติดและดื่มแอลกอฮอล์อย่างไรก็ตามในเรื่องการตรวจสภาพจิตและประเมินผลการตรวจปัสสาวะผลตรวจเลือดต้องขอเวลายืนยันข้อมูลที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามมีการนัดตัวผู้ก่อเหตุตรวจสภาพจิตอีกครั้งเพื่อพิจารณาประเมินสภาพจิตโดยนักจิตวิทยาโดยเฉพาะอีกครั้งหนึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเปิดเผยหลังที่ประชุมว่าผู้ก่อเหตุมีสติสัมปชัญญะดีแต่เราต้องการหลักฐานทางการแพทย์มาประกอบจึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีเพื่อทำการตรวจสภาพร่างกายเพราะเราเชื่อว่าในขณะที่ก่อเหตุทำการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพยานหลักฐานในการประกอบคดี ผู้ก่อเหตุมีสติสัมปชัญญะดีหรือไม่จุดนี้คือประเด็นสำคัญใช้ประกอบการดำเนินคดีซึ่งจากนี้ก็คงต้องรอผลสำหรับการรวบรวมพยานหลักฐานขณะนี้เรามีประจักษ์พยานครบถ้วนเชื่อว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจได้มาจะเพียงพอใช้ในการดำเนินคดีผู้ต้องหารายนี้ได้ยังไงก็ดีเชื่อว่าการพิจารณาในชั้นศาลน่าจะลงโทษบทหนักขณะที่เวลา 10 นาฬิกาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 187 หมู่ที่ 13 บ้านหัวเชียงตำบลหนองหานซึ่งเป็นบ้านของน้องอุ๋งอิงนางสาวอัจฉยาบุญยิ่งยวนอายุ 17 ปีเหยื่อไอ้หนุ่มคลั่งแทงคอจนเสียชีวิตที่บริเวณสี่แยกหลังเรือนจำอุดรธานีญาติๆกำลังเตรียมงานศพของน้องบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยนายคำสิงห์และนางสมบัติบุญยิ่งยวนพ่อและแม่ของน้องกล่าวทั้งน้ำตาว่าไม่คิดว่าจะสูญเสียลูกสาวคนสุดท้องไปเร็วขนาดนี้เขากำลังโตขยันเรียนตั้งใจว่าจะเป็นสถาปนิกจบแล้วมาช่วยงานพ่อแม่ที่บ้านวันเกิดเหตุตอนเช้าพี่สาวได้ไปส่งน้องที่บขส.หนองหานโดยน้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ทางโรงเรียนมีกิจกรรมพอช่วงบ่ายได้รับโทรศัพท์ว่าลูกสาวโดนแทงตกใจมากรีบไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตตอนนี้เหนื่อยใจพูดอะไรไม่ออกหากย้อนเวลาได้อยากได้ชีวิตลูกสาวคืนส่วนคนร้ายอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ